นับตั้งแต่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลประกาศศึกกับแท็บลอยด์ของสหราชอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็น Daily Mail The Sun Daily Express รวมถึง The Mirror ว่าทั้งคู่จะไม่ยอมให้สื่อเหล่านี้สร้างเรื่องราวที่เป็นเท็จ และบิดเบือนข้อเท็จจริง รวมถึงใช้ข่าวของทั้งสอง เพื่อหลอกล่อให้เกิด clickbait เพื่อหวังผลประโยชน์จากการโฆษณา บนเว็บไซต์นั้น ดูเหมือนว่าแท็บลอยด์เหล่านี้จะไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด สื่อเหล่านี้ยังคงเผยแพร่เรื่องราวของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนจะถี่มากขึ้นด้วย อย่างล่าสุดกับดราม่าเรื่องใหม่ ที่เดอะมิเรอร์อ้างว่า ข่าววงในหรือคนใกล้ชิดเผย ว่าเมแกนมาร์เคิลตะโกนใส่ผู้ช่วยของเคทมิดเดิลตัน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ส่อให้เห็นบรรยากาศที่อึมครึม ระหว่างเคมบริดจ์และซัสเซกเป็นอย่างมาก แต่แล้วความตึงเครียดก็ได้เกิดขึ้นอีกกับสองดัชเชสแห่งวังหลวงอังกฤษ เมื่อเมแกนมาร์เคิลยอมรับว่าเธอแต่งงานกับคนที่จะไม่ขึ้นเป็นกษัตริย์ของสหราชอาณาจักรคนต่อไป เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในระยะ 2-3 เดือนแรกที่เมแกนเข้ามาเป็นสมาชิกของราชวงศ์อังกฤษนั้น ถูกกล่าวว่าเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกย้ายออกจากพระราชวังเคนซิงตันและเสด็จไปประทับที่พระตำหนักฟร็อกมอร์คอตเทจในวินเซอร์ใกล้กับโบสถ์เซนต์จอร์จสถานที่ที่ทั้งคู่เข้าพิธีเสกสมรสด้วยกัน อย่างไรก็ตาม ในตอนแรกเชื่อกันว่าสองดัชเชสจะเข้ากันได้ดี โดยเฉพาะเคทมิดเดิลตัน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อทำให้อดีตนักแสดงสาวรู้สึกเป็นที่ต้อนรับมากที่สุด ถึงอย่างนั้นก็ตาม สถานการณ์ก็ไม่ได้หอมหวาน เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อวงในอ้างโดยแท็บลอยด์ชื่อดัง อีกเจ้า อย่างเดลี่เมลได้ออกมาเผยว่า ความตึงเครียดระหว่างเคมบริดจ์และซัสเซกกำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกับเมแกนที่ยอมรับว่าเธอแต่งงานกับคนที่จะไม่ขึ้นเป็นกษัตริย์ของสหราชอาณาจักรคนต่อไป หนังสือของทอมควินที่เผยแพร่โดยเดลี่เมลเผยว่าการเป็นกษัตริย์นำไปสู่การเป็นผู้นำของทุกคน หลังจากนั้นเป็นต้นมาเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าชายแฮร์รี่ก็เริ่มพบกันโดยที่ไม่มีศรีภรรยาของทั้งคู่มาด้วย เพราะทั้งสองพระองค์ต้องการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เงียบราวกับเป่าสาก จากนั้นสิ่งต่างๆก็เริ่มแย่ จากที่แย่อยู่แล้วก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก แหล่งข่าวอ้างว่าการย้ายไปประทับที่พระตำหนักฟร็อกมอร์คอตเทจของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกเกิดขึ้นเพราะการที่เมแกนไปตะโกนใส่ผู้ช่วยของดัชเชสเคทซึ่งพระองค์กล่าวว่าการกระทำของดัชเชสเมแกนทำให้พระองค์รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เหมือนกับผู้คนจำนวนมากที่ไม่คุ้นเคยกับการใช้คนรับใช้ เมแกนมีความเผด็จการ ในทางกลับกัน เธอต้องการเหมือนไดอาน่า เจ้าหญิงของประชาชน แต่อีกด้านหนึ่ง เธอต้องการให้คนสนใจ ในเมื่อเวลาเธอดีดนิ้ว แหล่งข่าวกล่าว ทัศนคติของเมแกนที่มีต่อบรรดาเจ้าหน้าที่ผู้ถวายงานรับใช้ จึงทำให้เธอถูกตั้งชื่อเล่นว่า มีเกน หรือหมายความว่าฉันตักตวง และ Duchess Difficult หรือหมายความว่า Duchess เรื่องเยอะ เพราะมักชอบขึ้นเสียง และส่งอีเมลสั่งงานในช่วงกลางดึก หรือแม้กระทั่งตี 2หรือตี 3ตอนหนึ่งของหนังสือของทอมควิน อ้างว่าการย้ายออกจากพระราชวังเคนซิงตันของเจ้าชายแฮร์รี่ และเมแกนทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ถวายงานรับใช้หลายคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับดัชเชสชาวอเมริกัน ดูเหมือนจะโล่งใจเมื่อทั้งสองพระองค์ย้ายออกไป ทั้งนี้ส่วนที่ได้รับการตกแต่งใหม่ในพระราชวังเคนซิงตันเพื่อเป็นที่ประทับของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลจึงไม่ได้ถูกการใช้งานแต่อย่างใด ซึ่งก่อนที่ทั้งสองจะย้ายไปประทับที่พระตำหนักฟร็อกมอร์คอตเทจได้ทรงสั่งให้บูรณะสถานที่ใหม่ทั้งหมดเป็นจำนวนเงินถึง 2.4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 94 ล้านบาท ซึ่งเงินทั้งหมดมาจากภาษีของประชาชนชาวอังกฤษ ในตอนนั้นได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กัน และเกิดการตั้งคำถามว่าในเมื่อดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกมีประสงค์ที่อยากจะย้ายออกจากพระราชวังเคนซิงตันเพื่อไปประทับณฟร็อกมอร์คอตเทจเอง เหตุใดทั้งสองพระองค์จึงไม่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการบูรณะที่ประทับของทั้งสองเอง แม้ตอนนี้ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกจะได้ประกาศถอยจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูง และได้มีการกล่าวว่าจะคืนเงินทั้งหมดที่ได้ทำการบูรณะพระตำหนักฟร็อกมอร์คอตเทจแต่มาถึงตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววของเงินจำนวนดังกล่าว ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ประชาชนชาวอังกฤษเองก็ได้ออกมาทวงถามเงินที่ทั้งสองบอกว่าจะคืนอีกด้วย เรื่องราวของเมแกนมาร์เคิลดัชเชสแห่งซัสเซกดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆอย่างแน่นอน แท็บลอยด์ดังของอังกฤษยังคงไม่ปล่อยให้ทั้งคู่อยู่กันอย่างเป็นสุข ตราบใดที่ข่าวของทั้งคู่ยังคงขายได้และผู้คนให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม วงในหรือแหล่งข่าวใกล้ชิดที่ว่านั้นจะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ